ขึ้นเยอะขนาดนี้จะเกี่ยวทันไหมเนี่ย ค่าแรงก็แพง เสียเวลาอีก ต้าเอ็กซ์ ยกลัง ราคาดี จัดการหญ้าได้อยู่หมัด
โอ้ย จะบ้าตาย หญ้าเต็มสวนอีกแล้ว ตัดเมื่อวาน วันนี้มันขึ้นมาใหม่อีกแล้ว นี่มันหญ้าหรือ Wi-Fi ครับ ขึ้นไวจริง <laughs> หญ้าไม่ใช่ Wi-Fi ครับพี่ แต่มันดื้อยาไง ตัดยังไงก็ไม่หมด เอางี้ ลองใช้ต้าเอ็กซ์สองพลังบวกดูสิ ต้าเอ็กซ์มันคืออะไรครับ ยี่ห้อก่อนๆ ฉีดไปหญ้ามันยังยิ้มใส่ผมอยู่เลยนะ <laughs> อันนั้นมันยี่ห้อธรรมดาครับพี่ แต่ต้าเช็คตัวนี้สูตรเข้มข้นกลูโฟซิเนตแอมโมเนียม พ่นแล้วใบไหม้ภายใน สองถึงสาม วัน หญ้าแห้งสนิท คุมหญ้าดื้อ หญ้าใบกว้าง ใบแคบได้หมด พูดง่ายๆว่า ฉีดทีเดียวหญ้าร้องขอชีวิต โอ้โห ถ้างั้นผมจะไม่ต้องเหนื่อยตัดหญ้าทุกอาทิตย์แล้วใช่ไหม ใช่เลยพี่ พ่นรอบโคนทุเรียน มะม่วง ลำไย ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง หรือแม้แต่ผักสวนครัว โล่งทั้งสวน ผลผลิตโตไว กำไรเต็มกระเป๋า แล้วราคาเท่าไหร่ล่ะ อย่าบอกว่าแพงนะ เดี๋ยวผมหนี <laughs> ไม่หนีหรอกพี่ เพราะตอนนี้โปรแรงมาก ยกลัง หก แกลลอน แกลลอนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น ถูกกว่าจ้างคนตัดหญ้าอีก เอาจัดมาเลยครับ จากนี้หญ้าจะไม่กวนใจผมอีกแล้ว ต้าเอ็กซ์สองพลังบวกของมันต้องมี SOMSAKPANIT ที่นี่ซื้อของได้ความรู้กลับไปได้ผลผลิต